เบรกสอง
สวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไม
แย่ง
ไม่ห้า
โอ
ซีน
เลย
เคโอเคโอเค
ตลอด
เอาพลังมาจากไหน
อ่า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 รอบนี้นะคะเราจะมีการถามคำถามนอกรอบนะคะให้กับแฟนๆที่เป็นแฟนของพี่เร
ครับผม
ครับ
นะคะแล้วก็รวมถึงดาราใหม่ทั้งสองคนหน้าใหม่หล่อมากหล่อเวอร์นะคะอ่ะให้เกียรติผู้อาวุโสเอ้ยไม่ให้เกียรติ
ครับอะไรอะไร
รุ่นพี่รุ่นพี่เฉยๆรุ่นพี่
ครับผม เอ้ยจริงๆผมห่างกับเขาแค่ปีเดียวเองนะ
รุ่น
หมาย
จริง
พี่เฉยๆ
ถึงอายุห่างแค่ปีเดียว
รุ่นพี่เฉยๆอุ้ยใช้ศัพท์แบบว่าเสียเวฟ
ๆใช่ ก็นี่เท่าไหร่ยี่สิบเก้าใช่ไหมนี่เท่าไหร่
เก้า
เลย
ยี่สิบเก้า
พี่เรเท่าไหร่ครับ
เอาก็ห่างสองปีผมสามเอ็ด
อ่าฮะฮะ
ปีนี้ปีนี้สามเอ็ด
พูดเป็นเล่น
ก็ห่างกับอนันดาผมรุ่นน้องพี่จ่อยอนันดาเนี่ยปีหนึ่ง
อ่าฮะ
แต่เห็นพี่นาดาเรียกพี่อยู่
ไม่ทุกคนพอมันถึงอายุแบบสามสิบมันก็เรียกทุกคนเรียกพี่
อ๋อ
อันนี้
หมดใช่ไหม
อ่า
เป็นหนึ่งตัวอย่างของการหลอกนะแผนซ้อนแผนนะต้องต้องเดากันเองนะ
ใช่ซ้อน ซ้อนซ้อนซ้อนอีกเอ๊ะตกลง
เออต้อง
แว่นหลุดแว่นหลุด
ใคร
เอ๊ะ
ไม่แต่หลายๆคนก็พอไปดูเสร็จแล้วเขาก็เขาก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงผมเป็นรุ่นน้องพี่จ่อยใช่ไหมอะไรเงี้ย
ใครใครอ่อนที่สุดใช่ไหม อ่าฮะใช่ใช่ไหม
จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วผมอายุมากพี่จ่อยห้าปีแต่ว่าแต่ว่าหน้าผมเนี่ยด้วยด้วยคอลลาเจนที่ผมนำมาจากกาลาปากร
อ่าฮะ ก็คือพี่เลจะเลขสี่แล้ว คนด้วยคอลลาเจน
<laughs> มันช่วยได้เยอะอันนี้ผมล้อเล่นนะ
โอเค อ่ะอยากถามพี่เลค่ะว่าถามพี่เลก่อนถามพี่เลก่อนอ่ะก็นอกจากหนังเรื่องนี้แล้วตอนนี้ผลงานของพี่เลมีอะไรอีกบ้าง
อ้า ว ครับ ตอนนี้ เอาเข้าจริงๆอะนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับก็เหมือนเดิมไม่ค่อยมีใครจ้างนะ
อุ้ยตาย
ไม่ไม่ได้มีมีมีรายการท่องเที่ยวที่ทำอยู่รายการเล็กสิบเจ็ด
เฮ้ย
สิบสองชั่วโมงนะครับ on air ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์
ครับ อ่าฮะ
ช่องห้าตอนประมาณสักเก้าโมงเช้าแต่เดาว่าช่วงนั้นวันหยุดนักขัตฤกษ์เก้าโมงยังไม่ใครยังไม่มีใครตื่นเลย
อืม เราเคยดูเราเคยดู
อ่าแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ไปดูใน Raymax ที วี ได้ดูกันออนไลน์ได้ก็แล้วแต่จะสะดวกแล้วกันจะดูกันช่วงไหนผมไม่ว่า
อ่า อือหือ เรแม็กทีวีเราจะต้องคลิกเข้าไปที่
จะจะดูตอน อ่าจะดูตอน on air จะดูตอนออนไลน์แต่ขอให้ดูแล้วก็ขอมีคอมเมนต์มาเพราะว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ดีหรือว่าแย่มันก็ทำให้เราแบบมีไฟแล้วก็พัฒนางาน
อ่าฮะ
ถูกถูกถูก
ของเราไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วก็นอกจากนั้นคือมันมีอีกอีกสองรายการที่ทำอยู่แต่ว่าผม
อ่าฮะ ครับ
ผมไม่สัมภาษณ์ที่ไหนเนี่ยผมไม่ไม่พูดถึงเลยเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นงานแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ผลงานก็เลยจะไม่ไม่เคยพูดเลยอะแต่ว่าจะพูดที่นี่เลยแล้ว
ครับ
อ่าอ่าฮะ
กันก็นั่นก็คือครัวแล้วแต่คิด
อ๋อ
ครัวแล้วแต่คิดที่ทำกับชาคิด
อันนี้คือเล่นนะ
อ่าใช่อันนั้นก็คือทำทำอยู่กับเพื่อนเป็นรายการของเพื่อน
อันนี้คือเล่นก็เรียก
ใช่ผมไม่รู้สึกว่าเป็นงานเพราะผมมีความสุขกับกับทำการทำงานกับพี่ชาคิดแล้วก็กับ
อ่าฮะ อ่าฮะแบบทำไปแล้วกินขี้มือกันไป
อ่าใช่แล้วก็กับอ่าบริษัทง้อถอดรูป
เขาได้อารมณ์มากเวลาเขากินนะอืม
อ๋อครับ
อ่ามันมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่เป็นงานแล้วก็มันก็จะเป็น
ใช่หน้าตาเขาได้อารมณ์
อ่าอีกรายการหนึ่งที่ on air อยู่ช่องช่องสาม เอส ดี นะครับทุกทุกวันอาทิตย์ตอนตอนเที่ยงก็คือ
ค่ะ
เค เค เจ แอล ก็คือครัวคิดจานหลักก็คือไอเดีย ก็ ออกมาจากนอกครัวเพื่อมาหาวัตถุดิบตามสถานที่ต่างๆแล้วก็ให้ชาคิดเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็ประดิษฐ์แล้วก็สร้างเมนูใหม่จากวัตถุดิบตาม
อ๋อ ไป
อ่าที่ต่างๆอะไรเงี้ยครับก็
ไปทำครัวข้างนอก
ก็ก็อ่าใช่ก็ผสมกันกับการเที่ยวสไตล์ผม
อ่า ไปด้วย
อ่า
แล้วก็การทำอาหารสไตล์พี่คริส
อืม อืม
ก็รู้สึกว่า feedback ก็ค่อนข้างดีแต่ว่าผมก็ไปสัมภาษณ์ที่ไหนก็ไม่ได้พูดถึงสองรายการนี้เลยก็พูดถึงครั้งแรกเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันได้การมันมันเป็นการ
อืม
hang กับเพื่อนแล้วได้
อ่าฮะ
ได้ได้ได้เจอเพื่อนมันก็เลยรู้สึกไม่
สนุก
ไม่ได้เป็นอ่า
เป็นงาน
อืม
ก็เลยไม่เคยโปรโมทไม่เคยพูด
แล้ว Teen Talk อ่ะ Teen Talk
รอบนี้โปรโมทเลย
Teen Talk รายการเก่ามากเลย เกิดทัน ลืมไปเถอะไปโผล่เดี๋ยวเขาไปหา search ดูแล้วผมอาย
โอเค
อย่าไปพูดถึงมัน
อ่ะถ้างั้นก็ฝากรายการของพี่เคพี่พี่เลด้วย แต่ว่าในส่วนของหนังหรือภาพยนตร์ตอนนี้ก็ยังไม่มีโปรโปรเจกต์อะไร
ครับผม มีมีที่ถ่ายไปปีนี้ก็ถ่ายไปแต่ว่า
มีอยู่ไหมคะ
อ่ามันจะเน้นเรื่อง O.t พี Overtime เพราะว่านอกจากนั้นจะเป็นหนังเล็กๆซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวก็คงจะได้ได้ดูกันแต่ว่าอันนั้นก็อาจจะไม่ได้มีการโปรโมทหรือว่าอ่า
อ๋อโอเคครับ อะไรเยอะมากอืม
อ่าใช่ก็จะเป็นเล็กๆอาจจะหาดูยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดอยากดูจริงๆก็ลองติดตามเข้ามาใน Facebook ของผมเองหรือว่าใน ไอ จี อะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีการโปรโมทเล็กๆบ้างแต่ว่าก็คงจะเป็นคนละทางกับ
ครับผม อืม
O.t Overtime นะครับ
โอเค ขอบคุณพี่เลนะครับอ่
ขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณนะครับ
า อ่า
นี่อยู่ด้วยกันก่อนนี่ไปไหนแล้ว
อย่าอย่าเพิ่งไปอ่าต่อไปนะคะสองคนนี้รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเอ่อนักแสดงหน้าใหม่นะคะสำหรับหนังเรื่องแรกก็คงจะมีการสัมภาษณ์แล้วก็มีการออกไปอยู่แล้วว่าเรื่องแรกเป็นอย่างไรบ้างไม่
ครับ
ครับผม
ถามซ้ำนะคะ
ครับผมอ่า
<laughs> แต่จะถามอันใหม่ก็คือมีโปรเจกต์ใหม่บ้างแล้วหรือยังหรือว่ามีใครที่แบบว่ามาเห็นแล้วว่าส้วมเนี่ยนะเวลาที่แบบผื่นเนี่ยนะต่อไปมันจะต้องมีหนังเรทอาร์มาติดต่อมีไหม
อืม
ว้าว
เออหนังหนังหนังเรทอาร์ยังไม่มีครับยังยังไม่มีคิดคิดว่าคงไม่เหมาะมาครับเออแต่ตอน
ต้อง
เออ
ต้องเอ็กเลย
ต้อง X เลยโอเคอ่า
เออแต่แต่ถ้าถ้ามีก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองคิดดูอีกทีหนึ่งว่าว่าว่านางเอกหน้าตาเป็นยังไง
จะทำใช่ไหม อ๋อ
เออ
นี่
ของเขาไม่ต้องสัมภาษณ์เยอะ
ครับผมก็ก็ตอนนี้ผลงานที่ที่ยังมีอยู่นะครับก็มีซิทคอมครับซิทคอมรักจะเต็มช่องสามครับ
<laughs> อือหือ ค่ะ
ฉายทุกวันพุธที่สองและสี่ของเดือนครับช่องสาม Original ครับแล้วก็มีรายการสารสังเคราะห์ครับทางช่องทรูปลูกปัญญาครับฉายวันเสาร์บ่ายโมงครับ
โอเคขอบคุณส้วมค่ะตบมือ
อืม ครับผม
แหม
อ่ะ
โอ้โห
คนสุดท้ายคนสุดท้ายอ่ะ
คนดูมาเพียบ
เกิลด้วย
อ่ะคนสุดท้ายคนสุดท้ายอ่ะอ่ะครับ
ตอบเองตบตบตอบเองตบเองทั้งนั้นเลยฮะ
อ่าโอเคสำหรับของอักล่ะครับ
ของผมก็
มีโปรเจกต์แล้วมีหรือยังสำหรับหนังใหม่หรือว่าภาพยนตร์เรื่องใหม่หรืองานอื่น
อ่า หลังจาก O.t Overtime เนี่ยก็คือมีคุยคุยกับพี่ผู้กำกับคนอื่นอยู่บ้างแต่ว่า
ๆครับผม
หลักๆแล้วก็เป็นงานทาง Exact มากกว่าครับ
อ๋อโอเค
ก็มีละครกับทาง Exact อยู่เรื่องหนึ่งถ่ายทำอยู่ชื่อเรื่องว่าเคหาดดาวฮะ
ฮะ
เล่นคู่น้องแตนครับ
ครับผมอ่าฮะ
ครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรเจกต์ของกับทาง Exact มีซิทคอมไปแจมหรืออะไรเงี้ยครับผม
อ่าฮะแล้วในส่วนของงานพิธีกรงานอะไรมีใครติดต่อมาบ้างหรือเปล่า
งานพิธีกรก็รอรายการทาง Exact อยู่ครับเพราะเหมือนมีรายการหนึ่งชื่อรายการว่านอนดึก
ครับ อ่าฮะ
ใช่เขากำลังหาพิธีกรอีกหนึ่งคนอยู่
โอ้ยเหมาะเหมาะกับพี่อากมากเลยนะ
อ๋อเหมาะเหมาะ
เพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นมีตอนนี้มีฟล
นอนดึกอ่ะ
ไม่ค่อยนอน
อยกับพี่แฟรงค์ มีฟลอยกับพี่แฟรงค์แล้วหายคนหนึ่งครับ
อ๋อโอเคคิดจะทำรายการกับพี่เลบ้างไหม
ใช่ก็ต้องลองดู
ผมยังว่างอยู่นะไอรายการ
คะ
Exact อะไร
ไอ้
โหแต่กับพี่ฟอยนี่ต้องใช้พลังเยอะเหมือนกันนะนั่น
พี่ฟลอยพี่ฟลอย
อ่าก็รอติดตามกันแล้วกันนะคะว่า
ใช่
จ้ะ
จะมีในรูปแบบของพิธีกรสำหรับหนุ่มอักหรือเปล่านะคะแต่ว่าอย่าลืมเรื่องของละคร
ครับผม เคหาดดาวครับ
ด้วยนะคะอ่าเป็นกำลังใจด้วย
แต่ผมว่าหลังจากเรื่องนี้ออกไปเนี่ย
อ่าฮะเขาจะไม่ติดต่อมาอีกเลย
หายไปเลย
ไม่ไม่น่าจะติดต่อเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยคือเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพมากๆคือพอเข้าซีนไปผมว่าเป็นสองคือผมไม่ได้อวยนะผมว่าเขาน่าจะเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพและมีงานต่อๆไปอีกหลายทศวรรษ
อ๋อ อืม
ใช่
สาธุ
ขอขอน้ำมนต์ด้วยครับขอน้ำมนต์
จริงๆจริงๆครับ อ่า
โอเค อ่าแล้วอย่างนั้น Great Radio นะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยก็แล้วกันนะคะขอบคุณพี่เรนะคะต้องเอา
ครับ
ต้องต้องขอบคุณก่อนเพื่อนดวงใจดวงใจเขาเรียกอ่านะแล้วก็ขอบคุณส้วมนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องอากด้วยนะคะสำหรับการสัมภาษณ์สดๆวันนี้นะคะออกกันไปแบบนี้ไม่มีการตัดแม้แต่คำเดียวนะคะอ่าขอบคุณด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัดช่วยหน่อยก็ได้นะ
เออ